สวัสดีครับโค้ชกวงสอน Lenhoon ครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ดู เส้นค่าเฉลี่ยนะครับกับการ หาแนวโน้มว่าหุ้นกำลังขึ้นหรือลงนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนกันวันนี้เข้าใจง่ายสั้นๆเลยนะครับ โอเคเราจะมาดูนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ ค่าเฉลี่ยมันจะมีสามเส้นนะครับ ประกอบด้วยเส้นนะครับ สิบห้าวันนะครับสี่สิบห้าวันแล้วก็เส้นหนึ่งร้อยวัน วิธีดูว่าเป็นขาขึ้นหรือขาลงก็คือว่าถ้าราคานะครับ สูงขึ้น แล้วเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ที่สั้นที่สุดเนี่ยอยู่ข้างบนเรียงลงมาตามลำดับนะครับก็คือเส้นสิบห้าวันสี่สิบห้าวันแล้วก็หนึ่งร้อยวันแบบนี้นะครับ เรียงกันเป็นแพรเนี่ยแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มอยู่ระหว่างในช่วงขาขึ้นราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดราคาเริ่มตกลงมาแล้วพันกันนะครับเส้นพันกันแบบนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าขาขึ้นจบแล้วเป็นสัญญาณให้เราขายทิ้งนะครับ พอเราขายทิ้งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหุ้นก็ตกนะครับเป็นตลาดหมีเนี่ย ช่วงที่หุ้นตกนะครับเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยจะต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยสิบวันจะต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสี่สิบห้าวันแล้วก็หนึ่งร้อยวันนะครับอันนี้ก็คือเป็นขาลงนะครับ วิธีดูง่ายๆเลยนะครับ แล้วคราวนี้เรามาประกอบ การตัดสินใจยังไงบ้างนะครับ วิธีดูก็คือว่าเนี่ยพอมันทะลุลงค่า เส้นค่าเฉลี่ยลงมาเนี่ยเป็นขาลง เราต้องในการหาจุดเข้าซื้อเราต้องมา ดูประกอบกันกับ MACD แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับ หากราคาหล่นลงมาแล้ว อาร์ เอส ไอ เข้าอยู่เข้ามาอยู่ในแดนต่ำกว่าสามสิบแล้วก็ MACD เริ่มตัดกันเนี่ยก็จะถือว่าเป็นสัญญาณเข้าซื้อนะครับเกิด divergence เรียกว่าเครื่องมือบอกให้เรารู้ว่าราคากำลังจะขึ้นนะครับเพราะจุดต่ำสุดสูงขึ้นนะครับนี่อันนี้ก็สูงขึ้นแต่ราคาต่ำลง นั่นหมายความว่าเป็นการบอกว่าการที่ลง ราคามันตกลง ครั้งนี้นะครับเป็นการ ลงครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนทิศทางกลับกลายเป็นขึ้นแทนนะครับเห็นไหมครับราคาต่ำลง MACD สูงขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ สูงขึ้นแล้วอยู่ในแดน สามสิบนะครับประกอบกับราคาทะลุนะครับตัดขึ้นไปตัดค่าเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปแล้วพักตัวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้นะครับ ก็จะทำให้ราคานะครับพุ่งขึ้นไปนะครับจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ดีนะครับในการเข้าซื้อนะครับไม้แรกนะครับแล้วก็ไม้ที่สองแล้วก็ทำกำไร นะครับอันนี้ก็ เราก็จะรู้ได้ว่าการทำกำไรก็คือมันจะมีสัญญาณบอกให้เราขายนะครับเมื่อราคา สูงขึ้นไปแล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือแดนเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ MACD เริ่มตัดลงนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องขายทิ้งแล้วนะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับกับ MACD แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ในการวิเคราะห์หุ้นนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ ทุกๆท่านนะครับที่มาติดตาม channel นี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ แบ่งให้เพื่อนๆนะครับ ได้เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม channel นี้นะครับ ก็อย่าพลาดคลิปดีๆนะครับ ใน channel นี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆมาฝากกันเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ